ไข่สวยๆเลยจ้า นี่ค่ะ ไข่สวยมาก ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ เราก็จะเก็บไข่กันเหมือนเดิม แม่ไก่พวกนี้เขาจะออกไข่ทั้งวันนะคะ ไก่สวยๆจ้า ไข่เยอะแยะเลย ค่ะนี่ก็เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะคะ แม่ไก่สาวของเราก็ยังกินกันอยู่เลยนะ เราให้กินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ค่ะตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ เราก็จะมาส่องไก่กันนะคะว่าไก่ที่ฟาร์มไก่ยิ้มเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้เราก็ได้เก็บไข่ไปแล้ว เก็บไข่ไปหมดแล้วนะคะ มาดูพฤติกรรมเขานะคะว่าเขาทำอะไรกัน เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขาส่งเสียง ดังมาก ส่งเสียงดังมากก็เลยมาดูว่าเป็นอะไรกัน ส่งเสียงกันทำไม
เรา
ตามมาดูไก่คอกใหม่นะคะ ไก่คอกนี้ลงไก่ได้สิบวันนะคะ ลงไก่วันที่สองสิงหาคม วันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมเป็นวันแม่พอดีเลย นี่ลงไก่ได้สิบวันปรากฏว่าวันนี้ไข่หล่นลงมาหนึ่งฟองนะคะ นี่นะคะ หล่นลงมาเมื่อเช้านี้หนึ่งฟองแล้วจ้าสิบวันจ้า ไม่รู้ว่าเป็นผลงานของตัวไหน อ่ะทีนี้ เราก็เลยจะเอา นี่ ล้อรถยนต์เอาเข้ามาทำไมคะ
ให้ไข่ไก่
เราจะเอามาทำรังไข่นะคะ ไว้ให้เขาไข่ เดี๋ยวมาดูซิว่า เขาจะไข่ให้เราไหม ค่ะและนี่ก็คือไก่สาวจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบตัวนะคะ ที่เราเลี้ยงมาแล้ว สิบวัน ก็วันนี้ทิ้งไข่ให้หนึ่งฟองนะคะ หาดูแล้วไม่มีนะ มีแค่ฟองเดียว บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศในคอกไก่ยามเย็น ไก่จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบตัวนะคะ เลี้ยงมาได้สิบวัน ไข่หล่นแล้วหนึ่งฟองว่ามีน้ำสีแดงๆอ่าน้ำสีแดงๆนะคะ
เห็น
เป็นน้ำวิตามิน เป็นวิตามินนะ เสริมให้เขากินให้เอ่อเขาคลายเครียด เป็นวิตามินบำรุง บำรุงไก่สาวของเราเพื่อที่จะให้เขาคลายเครียด แล้วก็เพื่อความ สมบูรณ์ในตัวไก่เพื่อที่จะให้เขาได้ไข่ให้เราเร็วๆก็จะมาดูคอกนี้กันนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะ
คอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวจ้า อันนี้อยู่ในกรง อันนี้ลองลองเลี้ยงในกรงดูนะคะ เราจะ อ่าดูผลผลิต เราจะดูตั้งแต่ว่าไก่จะออกไข่เร็วไหม แล้วก็จะออกไข่ดีกว่า หรือไม่ดีเท่าที่เลี้ยงปล่อยหรือเปล่านะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันดูนะ อันนี้อยู่ในกรงนะคะ ยังไม่ไข่นะ เลี้ยงมาแล้วยี่สิบวันจ้า แต่ก็น่าจะไข่เร็วๆนี้นะ ดูหงอนเขาก็ใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ในกรงนี้ ยี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ อยู่ในกรง ยี่สิบสี่ ตัว ช่องละสองตัวนะคะ อ่า แล้วก็นี่ นี่ อยู่ตรงนี้ ต้องเปิดประตูเข้าไปอีก จ้าเอ ทำอะไรกันอยู่ โอ้ ออกันเต็มเลย ร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ หมายถึง อ่า ยี่สิบสี่ ตัวที่อยู่ในกรง ที่อยู่ในกรงข้างนอก กับจำนวนพวกนี้ด้วยนะคะ รวมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวจ้ะ ตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้ ยี่สิบ วันแล้ว ยังไม่ไข่นะคะ ยังไม่ไข่ ยังไม่ไข่เลย กลัวอยู่เลย ยังกลัวอยู่เลยเหรอ นี่ รวมแล้วก็มีไก่ทั้งหมดอยู่ สี่ร้อย ตัวนะคะ ไปอออยู่ตรงประตูเต็มเลย ไก่ สี่ร้อย ตัว ลงทุนไปเท่าไหร่ เผื่อมีใครอยากจะเลี้ยง อ่า มีใครสนใจอยากจะเลี้ยงไก่ไข่นะคะ ก็ จะมาบอกกันว่าไก่ สี่ร้อย ตัวนี่ จะมีค่าไก่อยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะ ตกตัวละ สองร้อย บาท แล้วก็เราควรจะมีค่าอาหารล่วงหน้า หนึ่ง เดือน ค่าอาหารล่วงหน้า หนึ่ง เดือนก็สำหรับ สี่ร้อย ตัวนะคะ ก็จะต้องเตรียมอาหารไว้ถึง สี่สิบห้า กระสอบ จะต้องเตรียมอาหารล่วงหน้า หนึ่ง เดือน ค่าอาหารถ้ากระสอบละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ก็ หนึ่ง เดือน สี่สิบห้า สี่สิบห้า กระสอบ ก็ประมาณ อ่า สี่สิบห้า กระสอบ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนค่าโรงเรือนนี้ก็แล้วแต่เลยว่า อ่า ใครจะทำโรงเรือนแบบไหน จะ จะ จะหมดน้อยหมดมากก็แล้วแต่ แล้วแต่บางคนก็ อาจจะหา วัสดุที่ ที่หาเองได้ หาตามธรรมชาติหรือใช้วัสดุที่ราคาไม่แพงก็ ก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้เรามาพูดถึงค่าไก่กับค่าอาหาร รวมแล้วก็ อ่า หนึ่งแสน สามหมื่น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ประมาณนั้นนะ รวมแล้วก็คือประมาณแสนสี่นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถ้าเลี้ยงไก่ สี่ร้อยตัวต้องลงทุนต้องมีเงินทุน อย่างน้อยเลยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะคะ สำหรับที่เราจะลงทุนเลี้ยงไก่สี่ร้อยตัว อยากออกไปแล้วอะ ขอทางหน่อยจ้า ขอทางหน่อยจ้า ขอออกไปหน่อย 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 โดยนิสัยปกติของเขาจะเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจนะคะ เขาจะเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย ไก่สี่ร้อยตัวนี้เพิ่งออกไข่ คอกเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไก่มาพร้อมกัน เอาไก่มาคนละรอบ อ่า คอกนี้นะ ที่ออกไข่แล้วคือคอกนี้ คอกนี้จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ออกไข่โดย โดยประมาณก็เฉลี่ยแล้วก็วันละหนึ่งร้อย วันละหนึ่งร้อยฟองนะคะ วันละหนึ่งร้อยฟองนะ คอกนี้นะ ไก่ร้อยยี่สิบตัว ใครได้มากกว่านี้บ้าง หรือว่าใครได้น้อยกว่านี้บ้างก็ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ไก่คอกนี้จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ก็ อ่า เริ่ม เริ่มเลี้ยงไก่มา รับไก่มาเดือนกุมภานะคะ ต้นเดือนกุมภา วันที่สี่กุมภา ก็เลี้ยงมาได้หนึ่งเดือน ไข่ถึงเริ่มออกไข่ เลี้ยงมาหนึ่งเดือนไก่ถึงเริ่มจะออกไข่นะคะ เราไม่ได้สั่งไก่มาพร้อมกันนะคะ ไก่คอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบตัว ครึ่ง อย่างอื่นไม่ได้กินเลยนะคะ กินแต่วิตามิน วิตามินเสริมที่ใส่น้ำนะคะ ที่ใส่น้ำเนี่ย ที่เห็นว่าเป็นน้ำสีชมพู นี่เป็นวิตามินเสริม ส่วนอาหารเสริมอย่างอื่นไม่ได้กินนะคะ กินอาหารเม็ดอย่างเดียวเลย ค่ะ วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะพามาเก็บไข่ทั้งสามคอกเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาไข่ครบทั้งสามคอก แล้วจะมารีวิวให้ดูให้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครมีอะไรแนะนำก็ อ่า แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ เผื่อว่าเราจะได้มา ปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีวิธีที่จะทำให้ไก่ อ่ ที่จะทำให้เพิ่มผลผลิตไก่ มากขึ้นก็ แนะนำกันมาได้เลยนะคะ มีอีกไหมอ่ะ?